สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วัน คลิปนี้ดวงประจำวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ การงานการเงินความรักแล้วก็ เรื่องของสุขภาพนะคะ เลขนำโชคค่ะ จากหน้าไพ่แสงสุขนะคะ เป็นหลักนะ คุณนำไปปรับใช้กันได้นะ แล้วก็มีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย เป็นการเปิดไพ่โดยรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวต้องรับชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เราต้องไม่ลืมว่าถ้าสมมุติว่าไพ่ออกมาดีนะคะ เราทำให้ดียิ่งขึ้นไปได้ ถ้าไพ่ออกมาเป็นลบนะคะ เราสามารถที่จะตั้งรับมีแผนสำรองเอาไว้มันผ่อนหนักเป็นเบาได้ หรือมันอาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะ ถ้าเราวางแผนไว้ดีๆเนาะ ในส่วนของสีมงคลค่ะ วันเสาร์นี้นะคะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้สีชมพู ยกเว้นคนเกิดวันพุธ เสริมดวงเรื่องการงานดำกับน้ำตาลนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ค่ะ การเงินโชคลาภใช้ฟ้าใช้น้ำเงิน ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ วันเสาร์นี้พยายามหลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ เรามาเริ่มคนเกิดวันอาทิตย์ 25 ค่ะ 23 และ 53 การงานสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้การงานก็มีโอกาสที่จะนะมีเรื่องราวดีๆ มีโอกาสดีๆเข้ามาสิ่งที่คุณทำอาจจะต้องดูกันในระยะยาวนะคะ ว่ามันจะประสบความสำเร็จดีไหมจะสมหวังในสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะคะยังไงก็ตามแต่สิ่งที่เข้ามาหรือสิ่งที่ได้รับในวันนี้มันเป็นอะไรที่ดีแล้วจะมีค่ามีประโยชน์นะสร้างผลตอบแทนที่ดีสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นตอบรับโอกาสดีๆได้เลยเนาะวันนี้นะส่วนเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีต้องเลือกต้องตัดสินใจบ้างนะคะว่าเอ๊ะนะเราทำงานที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะรายได้เข้ามาแบบนี้นะโอเคไหมพอไหมนะคะหรือว่าเราจะไปทำอีกแบบนึงเพื่อให้รายได้มากขึ้น หรือจะทำทั้งสองอย่างอะไรใด ๆ ก็ตามแต่นะคะ วันนี้ถือว่าเรื่องของการเงินมีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะนะส่วนเรื่องของการใช้จ่ายเงินเองอาจจะมีรายจ่ายนะคะเกี่ยวเรื่องของที่อยู่อาศัยนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าใดๆก็ตามแต่มีให้จ่ายเนาะ ความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะคนโสดก็นะใช้ชีวิตโสดให้มีความสุขนะคะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะหรือว่าบางทีมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามาก็จะเป็นในลักษณะที่ไม่ตรงไปตรงมาหรือว่าอาจจะสร้างความเดือดร้อนหรือว่ามาแบบไม่ค่อยถูกศีลธรรมไม่ถูกทำนองคองธรรมสักเท่าไหร่นะคะก็อาจจะต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่ก็นะเน้นเรื่องของความจริงใจซื่อสัตย์เท่านั้นนะคะนะอย่าไปมีอะไรปิดบังกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์อย่าให้มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์มันสร้างปัญหาได้ นะส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะก็อะไรดีต่อสุขภาพก็ทำแบบนั้นแหละนะคะก็ระวังเรื่องของความเครียดบ้างออฟฟิศซินโดรมพวกนี้เล็กๆน้อยๆนะคะเราดูตามอาการได้นะคะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่วันนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของความสุขความสบายใจการทำงานเป็นทีมนะคะเรื่องของครอบครัวเรื่องของความสุขอะไรที่เรามีความสุขนะคะการที่มีคนคอยช่วยคอยให้กำลังใจคอยอยู่ข้างๆคอย support เราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักนะเป็นครอบครัวล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีนะกับชีวิตของเราในวันนี้เนาะ ถ้าเราโฟกัสถูกเรื่องก็โอเคละ มาดูคนเกิดวันจันทร์ เลข4 6 5 5 1 การงานนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะนะวันนี้อาจจะมีเรื่องกังวลใจบ้างหรือไม่สบายใจบ้างคือด้วยเนื้องานนะไม่มีปัญหานะคุณสามารถที่จะทำตามแผนการที่วางเอาไว้ได้เลยนะคะแต่ความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตนะกลัวมันออกมาไม่ดีกลัวทำแล้วไม่สำเร็จนะอนาคตมันจะสร้างปัญหาให้เราไหมนะมันคุ้มหรือเปล่าโน่นนี่นั่นนะคะคิดเยอะเกินไปนะคะอาจจะเป็นวันที่เราอ่อนไหวกับอนาคตมากเกินไปนิดนึงนะคะแต่ใดๆก็เราดูหน้างานกันแล้วกันเนาะนะส่วนเรื่องการเงินดีนะคะรายจ่ายส่วนตัวรายจ่ายดูแลครอบครัวนะคะอาจจะจ่ายเยอะหน่อยแต่มันก็เป็นรายจ่ายกับครอบครัวรายจ่ายหรือจ่ายแล้วสบายใจอะค่ะนะอาจจะเป็นรายจ่ายเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะวันหยุดพักผ่อนอะไรพวกเนี้ยนะคะก็จ่ายเยอะแต่มันได้ความสุขนะคะอันนี้ไม่ว่ากันมีจ่ายแล้วก็จ่ายฟุ่มเฟือยได้ด้วยนะส่วนความรักค่ะความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะคนโสดวันจันทร์ก็มีความสุขตามอัตภาพนะคะความสุขมันอาจจะไม่ได้ 100% ในชีวิตเราชีวิตเราอาจจะไม่ได้แบบว่าเต็มที่เราโสดเราไม่มีแฟนแต่ว่าคุณสามารถใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้นะคะนะถ้าจะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งอาจจะความรู้สึกอาจจะยังไม่ 100% ต้องดูกันในระยะยาวค่ะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ไม่ 100% เช่นเดียวกันแต่มีความสุขนะคะเช่นนะเราอาจจะวางแผนไว้ว่าเนี่ยวันนี้มันเป็นวันเสาร์เราวางแผนในเรื่องของความสัมพันธ์1 2 3 4เอาไว้แต่ว่าอาจจะสามารถที่จะเป็นไปได้จริงแค่1ส่วนอะไรแบบเนี้ยนะแต่ว่ามันก็เพียงพอที่จะสร้างความสุขให้ได้นะคะไม่ต้องไปคาดหวังร้อยนะ เรื่องของสุขภาพนะคะ นะสุขภาพเนี่ยคือจริงๆไม่ต้องเปิดเพิ่มนะคะสามารถที่จะดูได้ตัวคุณเองนะคะดูกันหน้างานนะคะสุขภาพถือว่าแข็งแรงนะระวังเรื่องของการกินนะคะนะการกินเรื่องของพวกของหวานเบเกอรี่ต่างๆนะคะแล้วก็นะการเปย์ตัวเองนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นผู้หญิงนะอาจจะต้องระวังเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของระบบภายในเกี่ยวกับผู้หญิงภายในช่องท้องมดลูกพวกนี้นะคะแต่ใดๆก็ตามแต่นะคะนะน่า จะเป็นจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆเราดูตามอาการได้นะคะแล้วตัวคุณเองเก่งฉลาดแล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เนาะในเรื่องสุขภาพมาดูคำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่ วันนี้อย่าอ่อนไหวให้มากจนเกินไปนะคะให้ความสำคัญกับความรู้สึกน้อยหน่อยเอาเหตุผลเข้ามาประกอบการจัดการการใช้ชีวิตมากขึ้นหน่อยนะคะคุณเองคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าจิตใจดีอ่อนไหวง่ายประมาณนี้ซึ่งนะในวันอื่นๆมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากขึ้นแต่วันนี้เราอาจจะเอาเหตุผลเข้ามาประกอบมากหน่อยให้ความรู้สึกกับให้ความสำคัญกับความรู้สึกน้อยหน่อยมันน่าจะส่งผลดีมากกว่านะคะ คนเกิดวันอังคาร 24 13 77 การงานคนเกิดวันอังคารนะคะ วันนี้ก็นะต้องการการปกป้องนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายวันอังคารนะคะ ถ้ามีผู้หญิงนำดีนะคะ มีผู้หญิงช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าช่วยให้ทุกอย่างมันราบรื่นนะคะทำให้คุณสบายขึ้นนะคะนะทำงานร่วมกับผู้หญิงไปติดต่อกับผู้หญิงทุกอย่างจะเป็นประโยชน์กับคุณมากกว่า ส่วนผู้หญิงวันอังคารเหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องดูแลบริวารเยอะต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าออกหน้าในทุกสถานการณ์นะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถนะความเข้มแข็งความแข็งแกร่งของคุณใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วเราก็จะเดี๋ยวเราก็จะมีบริวารเนาะ เรื่องการเงินนะคะมีใช้จ่ายนะคะสบายๆวันนี้อาจจะต้องลงทุนเกี่ยวเรื่องของความรู้หรือการพัฒนาตัวเองเพื่อให้รายได้ของเรามากขึ้นในอนาคตนะคะ สิ่งที่ได้รับนะคะต้องมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะคะในเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆนะแต่ใดๆก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ 100% ตามที่เราต้องการมันต้องรอมันต้องอดทนบ้าง แต่ว่าทุกอย่างวางแผนไว้แล้วก็โอเคนะคะการเงินไม่มีปัญหา ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะคะนะที่คุยอาจจะวันนี้อาจจะได้หยุดคุยนะคะหรือเจอสถานการณ์ที่มันไปต่อไม่ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ปล่อยผ่านนะคะคนที่มีแฟนมีคู่นะคะอะไรไม่ถูกต้องต้องไม่ทำหยุดเพราะคุณมีโอกาสที่จะโดนจับได้นะคะถ้าคุณทำผิดกฎผิดระเบียบคือบางทีในความสัมพันธ์มันจะมีข้อตกลงร่วมกันนะคะอย่าไปแอบทำนะอะไรที่รู้ว่าแฟนไม่ชอบไม่ทำประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันโอเคเองนะคะ สุขภาพนะคะสุขภาพก็อยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงนะคะทุกอย่างก็ลงตัววางแผนไว้แล้วเนาะในเรื่องของสุขภาพ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้เน้นในเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้นะคะอะไรที่มันอยู่ในมือเราแล้วนะคะเราก็ต้องรักษาไว้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็รวมถึงอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องของผลประโยชน์มากหน่อยนะคะมันก็จะทำให้ชีวิตเราเรียกว่ามันมีความสุขมันสบายใจมากขึ้นนะคะ คนเกิดวันพุธ 87 82 73 การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้เน้นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์จินตนาการนะคะนะแล้วก็มีอิสระอยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำนะคะอาจจะดูขี้เกียจดูแบบว่าดูไม่สนใจบ้างแต่ว่ามันเป็นความสุขอะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะถือว่าเป็นดวงการงานที่ทำงานอย่างสบายอกสบายใจมีความสุขอยากทำอะไรได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะไม่กดดันตัวเองด้วยนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้มีอิสระในการคิดการจัดการการวางแผนทุกอย่างการงานโอเคสบายใจนะคะโดยที่บางทีไม่ต้องไปคิดถึงผลลัพธ์ด้วยซ้ำนะขอแค่วันนี้ฉันมีความสุขที่ได้ทำก็โอเคแล้วนะคะหรือมีความสุขที่จะไม่ทำก็ได้เช่นเดียวกัน เรื่องการเงินค่ะก็จะมีรายจ่ายกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะเป็นหลักนะคะคนผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเป็นหลักแต่ว่ามันก็นำมาซึ่งความสบายใจความสุขให้คุณนะคะไม่ได้ถือว่าเป็นภาระเนาะนะใดๆก็มีให้ใช้จ่ายนะคะไม่เดือดร้อนนะส่วนเรื่องของความรักค่ะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะคนโสดนะภาระยังเยอะนะคะทำให้ไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆได้ในวันนี้นะคะหรือรักใครชอบใครอยู่นะคะโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะมีแต่ว่ามันต้องเหนื่อยหน่อยอุปสรรคมันเยอะอะค่ะนะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่นะคะเหนื่อยเช่นเดียวกันนะคะบางทีภาระอื่นๆคุณมีกิจกรรมที่ต้องทำเยอะภาระหน้าที่รับผิดชอบแฟนคุณก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้ต่างคนต่างเหนื่อยต่างคนต่างต้องแบกอะไรก็ไม่รู้นะคะก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ใดๆก็อาจจะดูกันตามสถานการณ์ตามสมควรนะคะมันจะมาหวานมาโรแมนติกไม่ได้ต่อให้เป็นวันเสาร์ก็ยังต้องเหนื่อยอยู่ดีนะคะของทั้งสองฝ่ายนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะปวดหลังนะคะปวดหลังปวดขาปวดเข่านะคะเป็นตามวัยด้วยนะจากกิจกรรมที่เราทำด้วยนะคะก็ดูแลตัวเองตามสถานการณ์เนาะ มาดูคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้นะคะถ้าเป็นผู้ชายวันพุธให้ผู้หญิงนำเลยนะคะให้ผู้หญิงนำคุณจะได้ อยู่ร่วมกับผู้หญิงที่เก่งแล้วก็นะคล่องแคล่วนะคะเก่งทุกสิ่งทุกอย่างคุณให้ผู้หญิงนำได้เชื่อผู้หญิงแล้วจะดีเองนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงวันพุธนะคะคุณต้องรู้ว่าสถานการณ์ไหนคุณต้องนะใช้ความเข้มแข็งใช้ความแข็งแกร่งนะคะหรือว่าสถานการณ์ไหนที่ต้องใช้ความอ่อนโยนใช้ความเป็นผู้หญิงให้เกิดประโยชน์นะคะต่อให้คุณรู้สึกว่าฉันเก่งกว่านี้แต่คุณสามารถที่ทำตัวอ่อนแอได้ในบางสถานการณ์เพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาตามที่เราต้องการนะคะมารยาหญิงก็ต้องมีนะคะวันนี้ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ27 14 70การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ก็ได้ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจนะคะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีคู่หูที่ดีนะคะแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจด้วยแต่วันนี้ต้องบอกว่า2หัวดีกว่าหัวเดียวนะคะนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการใช้ความรู้สึกการเลือกที่รักมักที่ชังการให้ความสัมพันธ์กับให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้สึกมากนะคะอาจจะ ส่งผลกระทบกับงานได้นะคะมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบแบบเป็นลบมากนักนะคะแต่ว่ามันอาจจะทำให้ที่ควรจะดีก็อาจจะดีน้อยลงหน่อยประมาณนี้ก็ดูตามสมควรนะคะหรือว่าแล้วแต่ว่าเราจะเน้นนะคะถ้ามันเป็นวันเสาร์เราไม่ได้เน้นผลงานเราเน้นความสุขความสบายใจก็โอเคเลยนะคะนะเรื่องของการเงินค่ะวันนี้สบายๆอยากใช้อะไรได้ใช้นะคะเปย์ตัวเองเปย์คนใกล้ชิดได้หมดเลยนะคะใช้จ่ายจำเป็นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ทั้งนั้นนะคะหลายๆท่านอาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของความรักความชอบนะคะความพิเศษงานอดิเรกพวกนี้อาจจะดูดเงินไปเยอะหน่อยนะคะดูกันตามสมควรกันแล้วกันนะส่วนเรื่องความรักไม่เด่นนะคะคนโสดก็ยังอดทนกันอยู่แบบโสดๆนะคะต่อให้อยากจะมีใครสักคนแต่ว่ามันยังต้องทนกับความโสดอยู่นะคะยังอยู่ในสถานะที่ ที่ต้องโสดต่อนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องใช้ความอดทนเช่นเดียวกันนะคะ ในชีวิตคู่ในความสัมพันธ์ในการมีแฟนนะคะ ในการคบกันมันไม่ได้มีแต่ความสุขทุกวัน วันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องอดทนเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ทนไปก่อนนะ สุขภาพนะคะก็ อาจจะต้องระวังนะคะนะปัญหาเรื่องของบางทีแฟนป่วยเราป่วยตามไปด้วยเราไปใกล้ชิดกับใครเขาป่วยเราอาจจะป่วยตามด้วยอันนี้ก็ได้นะคะหรือบางท่านอาจจะมีปัญหานะคะนะปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่หรือบางทีมีปัญหาภายในช่องท้องอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะเป็นจุดอ่อนนะคะก็ดูแลกันตามอาการตามสมควรนะคะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่ วันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณต้องให้ความสำคัญกับมิตรภาพนะคะการที่นะมีคนที่เรารักมีคนที่รักเรามีคนที่เขาเรียกว่าคอยให้กำลังใจคอยอยู่ข้างๆคอยช่วยเหลือน่าจะส่งผลดีกับเรามากกว่านะคะทำให้เราแบบว่ามีความสุขมากขึ้นเนาะ คนเกิดวันศุกร์ 11 41 66การงานคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้ก็ อาจจะเน้นเรื่องของการทำงานเป็นทีมแต่เราจะไว้ใจคนในทีมแบบ 100% ไม่ได้นะคะนะบางทีมีคนช่วยแต่ว่าเขาอาจจะช่วยแบบ ไม่ได้จริงใจกับเราทั้งหมดหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างแอบซ่อนอยู่ปิดบังเราอยู่อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากแต่ว่าอยากให้ดูดีๆดูให้รอบคอบก็แล้วกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือเป็น คนค้าขายก็ต้องระวังลูกค้าที่ไม่จริงใจหรือบางทีมีคู่แข่งก็แบบว่าไม่ได้ตรงไปตรงมากับเรานะมีทำอะไรลับหลังเราหรือว่าอะไรพวกนี้ต้องรู้เท่าทันนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินค่ะการเงินก็ระวังการใช้จ่ายเงินแบบไม่มีสตินะคะนอกแผนคือแผนไม่ได้วางไว้แบบนี้แต่บางทีมันหลงหลงลืมลืมว่าฉันวางแผนแบบนี้แบบนี้แต่พอถึงหน้างานจริงนี่อยากได้อันนี้อยากซื้อมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะเหมือนเปย์ตัวเองแล้วก็นะใช้จ่ายเงินแบบว่านะไม่ ได้ตามแผนนะคะเรื่องของความรักนะคะคนโสดยังคงใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขแล้วคุณชอบด้วยนะคะอาจจะต้องปล่อยผ่านเรื่องความรักไปก่อนนะคะหรือบางทีถ้าสนใจใครอยู่อีกฝ่ายหนึ่งเขายังรักอิสระนะคะเขายังไม่ได้คิดที่จะผูกมัดใดๆนะคะคนที่มีแฟนมีคู่ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคุณอยากทำอะไรทำแฟนคุณก็ปล่อยให้เขามีอิสระอยากทำคือบางทีวันนี้มันไม่ต้องตัวติดกันนะคะ คุณไปเที่ยวคนเดียวก็ได้ปล่อยให้แฟนไปเที่ยวคนเดียวก็ได้นะคะมันจะสบายใจมากกว่านะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็อย่าไปทำนะคะต้องมีสติแล้วก็ต้องรอบคอบในการใช้ชีวิตบางทีถ้าประมาทเนี่ยนะรู้ว่าไม่ดีก็ยังไปทำอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะส่งผลเสียได้นะคะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้ก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของนะคะผลประโยชน์นะคะผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองอะไรพวกนี้บางทีโอกาสที่จะรวยโอกาสที่จะได้เงินอ่ะมันมีเข้ามาหรือว่าโอกาสที่จะสร้างผลมีก็เรียกว่าโอกาสที่จะส่งผลดีนะคะกับชีวิตเราในเรื่องของผลประโยชน์พวกนี้แต่ว่ามันก็จะมีมันมีข้อเสียมันมีด้านลบข้อดีมีแล้วมันมีด้านลบที่บางทีมันเป็นภัยที่แฝงมากับเรื่องของผลประโยชน์พวกนี้ต้องรู้เท่าทันก็ระมัดระวังและรอบคอบนะคะ คนเกิดวันเสาร์ เลข8 8 4 4 9การงานคนเกิดวันเสาร์วันนี้ก็เน้นในเรื่องของทีมนะคะนะการทำงานการมีเพื่อนร่วมงานการมีลูกน้องบริวารการมีหุ้นส่วนที่ดีนะคะการทำงานเป็นทีมน่าจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุขสบายใจนะคะผลลัพธ์ของงานมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมันก็ไปของมันได้เรื่อยๆแหละนะอาจจะช้าบ้างนะคะหรือว่าไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าแหละนะคะแต่ว่ามีความสุขก็โอเคแล้วเรามีความสุขเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนบริวารมีความสุขก็โอเคคุณอาจจะต้องแสดงความเป็นผู้นำมากหน่อยนะคะแต่ว่าทุกอย่างมันดีมันโอเคนะคะนะส่วนเรื่องการเงินอาจจะเหนื่อยนะคะเหนื่อยหน่อยนะคะเจอปัญหานะใช้จ่ายเรียกว่าไม่ค่อยสบายมือสักเท่าไหร่อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเราหรือสุขภาพของคนใกล้ชิดคนรอบข้างหรือบางทีในส่วนของรายรับเองมันไม่ได้มาตามเป้าสักเท่าไหร่นะคะก็ดูกันตามสถานการณ์นะคะดูตามสถานการณ์มีให้ใช้เท่าไหร่ใช้เท่านั้นไปก่อนนะคะนะความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะหาเงินให้เยอะๆก่อนนะคะทุ่มเทเวลาของคุณกับเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งนะคะจะเหมาะสมมากกว่าบางทีจะรักใครชอบใครจะมีแฟนสักคนมันต้องใช้เงินเยอะต้องใช้เงินก้อนนะคะ นะอาจจะต้องปล่อยผ่านก่อนนะโฟกัสให้ถูกเรื่องนะคนที่มีแฟนมีคู่ใช้เงินเช่นเดียวกันค่ะวันนี้บางทีในความสัมพันธ์นะคะมันอาจจะต้องมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็พยายามอย่ามีปัญหากันด้วยเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ช่วยกันทำมาหากินแหละ ทีนี้เรื่องของสุขภาพนะคะวันนี้อาจจะมีดวง เจ็บป่วยนะคะเรื่องสุขภาพบางท่านล้มหมอนนอนเสื่อบางท่านแค่เป็นเรื่องของความอ่อนเพลียร่างกายต้องการการพักผ่อนพวกนี้เราดูตามสถานการณ์นะคะแต่ใดๆก็คือให้คิดไว้เสมอว่าวันนี้ดวงสุขภาพเราไม่ค่อยดีพักได้ก็พักนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะเหนื่อยนักพักก่อนก็ได้นะคะอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะคะบางทีนะคุณเข้มแข็งคุณแข็งแกร่งคุณใช้พลังมาเยอะตลอดนะคะจันทร์ถึงศุกร์วันนี้วันเสาร์เบาๆหน่อยก็ได้นะคะพักได้ก็พักยอมได้ก็ยอมในบางสถานการณ์นะคะคือการที่เรายอมบางสถานการณ์เนี่ยนะอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้สึกว่าเดี๋ยวฉันหยุดรอก่อนฉันหยุดนิ่งพิจารณาก่อนพักก่อนชาร์จแบตให้ตัวเองก่อนพวกนี้มันอาจจะทำให้เดี๋ยวว่าสัปดาห์หน้านะหรือวันต่อๆไปมันเราจะได้มีพลังที่มากกว่านี้นะคะ ดวงประจำวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ